นอกจากนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมฮะคุณสาธิตก็ประชุมคณะกรรมการคชอ.โดยระหว่างการประชุมเนี่ยนะฮะ คุณสาธิตก็บอกมานะฮะว่าสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้เริ่มคลี่คลายแล้ว กำลังก้าวเข้าสู่การเร่งฟื้นฟู แต่ก่อนอื่นขอพูดแบบไม่เกรงใจใครว่า สื่อมวลชนที่ลงไปทำข่าวในทุกวันนี้ ทำเพื่อโปรโมทบริษัทตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อชาติ ทำเหมือนรัฐบาลไม่ได้ทำอะไร ดังนั้น รัฐบาลต้องทบทวนแผนการประชาสัมพันธ์ใหม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ จะเชิญสื่อช่อง 9 และช่อง 11 ลงไปทำข่าวการเตรียมสร้างและซ่อมแซมบ้านในพื้นที่ประสบอุทกภัย ขณะนี้ก็มีบ้านเรือนเสียหาย จำนวนพอสมควรเบื้องต้นต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า150 ล้านบาท ส่วนการจ่ายเงินช่วยเหลือบ้านเรือนที่ประสบอุทกภัยครอบครัวละ 5,000 บาทนั้นจะเริ่มจ่ายได้ในวันที่ 18 เมษายน แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ นะฮะ นี่เป็นข้อมูลที่เป็นข่าวเช้าวันนี้แล้วก็นำมาซึ่งพาดหัวน่าตื่นเต้นครับท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าคุณสาธิตเนี่ยบอกเลยนะฮะว่าก่อนอื่นขอพูดแบบไม่เกรงใจใครว่าสื่อมวลชนที่ลงไปทำข่าวทุกวันนี้ ทำเพื่อโปรโมทบริษัทตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อชาติทำเหมือนรัฐบาลไม่ได้ทำอะไร มีข้อมูลเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวขออ่านคำพูดชัดๆสักนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็จะได้ตรงไปตรงมานะฮะ คุณสาธิตเนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะครับว่าเป็นลักษณะเหมือนแยกรัฐบาลออกจากทหาร นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าสื่อไหนอย่างไร แต่มติชนพาดหัวข่าวว่าแย่งซีนช่วยน้ำท่วมใต้สาธิตจวกสื่อ
นอกจากนี้ท่านนายกอภิสิทธิ์ก็ยังตอบโต้นายแพทย์ประสิทธิ์ด้วยกรณีที่เปรียบเทียบการแก้ไขปัญหาระหว่างท่านนายกเองกับผู้ดำเนินรายการข่าวทางช่อง 3 คุณสรยุทธสุทัศนจินดา ท่านก็บอกว่าถ้าตัวเองมีความสามารถไม่เท่าคุณสรยุทธ์เนี่ยนะครับก็ให้พรรคเพื่อไทยเชิญนายสรยุทธ์มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพราะว่าเห็น
ท่านนายก ทำไม ขาดซึ่งจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ว่าตอนนี้เองพรรคเพื่อไทยก็ยังหาตัวแทนที่เป็นแคนดิเดตนายกไม่ได้โอ้โห
ไปอ้างนะครับ รองนายกท่านหนึ่งอ้างบอกว่า
อืมยังไม่ชัดเจน
ครับฟังเสียงกันดีกว่าครับ
น้ำมันพืชขาดแพงเพราะน้ำท่วมบอกว่า น้ำมันพืชขาดแพงเพราะน้ำท่วมภาคใต้ ตอนนี้ผมสงสารมาก10 จังหวัดเลยไม่ทราบเหมือนกันครับไปโทษธรรมชาติ ธรรมชาติไม่เคยทำร้ายคนครับท่านนายก ท่านประธาน แต่ท่านไปอ้างธรรมชาติหาว่าธรรมชาตินี่ทำร้ายคน เป็นยังไงครับ วันนี้นายกเหนื่อยมาก แต่ท่านก็เก่งไม่เท่าสรยุทธครับเขาขี่เรือเขาบุกไป ถ้าเลือกตั้งนายกผมว่าสรยุทธ นายกภาคใต้สรยุทธ สุทัศนจินดาเป็นนายกแน่นอน
ท่านที่เคารพครับบังเอิญในช่วงแรกท่านก็ ต่อว่าต่อขานผมเยอะนะครับแม้กระทั่งเรื่องน้ำท่วม ก็บอกว่าอยากจะให้คุณสรยุทธมาเป็นนายก ก็ตอนนี้ท่านยังหาผู้สมัครเป็นนายกไม่ได้ท่านก็รับไปก็ได้ครับผมไม่ขัดข้องครับ
ครับก็เป็นการชี้แจงเป็นสีสันของการประชุมในวันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีใครไปถามคุณสรยุทธนะ <laughs> ถึงเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณสรยุทธจะตอบยังไงกันบ้างนะฮะ